เอาล่ะทุกคนช่วงนี้นะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเดี๋ยวพายุเข้าฝนตกทุกวันใช่ไหมเฟนจะมาบอกว่า5สิ่งที่เราต้องเช็คก่อนจะขับรถช่วงหน้าฝนมีอะไรบ้างนะคะทุกคนอันดับที่1ก็คือนี่ที่ปัดน้ำฝนมาดูนะ นี่มาดูว่าที่ปัดน้ำฝนของเราเนี่ยเปื่อยหรือเปล่ามันยังใช้ได้อยู่ไหมปัดยังสะอาดอยู่ไหมคะทุกคนแล้วก็อันดับที่2แล้วนะตรงนี้ มาเช็คดูว่าในนี้ มีน้ำอยู่หรือเปล่านะคะถ้าไม่มีน้ำเราก็เติมเข้าไปเพราะว่า ถ้าฝนตกอะไรเงี้ยเราต้องฉีดใช่ไหมเราต้องปัดคอยดูกระจกนะคะทุกคนแล้วก็ ระบบเบรกว่ายังดีอยู่ไหม เดี๋ยวเฟนจะลองเบรกให้ดูนะว่าคันนี้ยังเบรกหนึบอยู่หรือเปล่า